นวนิยายสั้นเรื่องตามล่าพระขรรค์อินทรชิต The Quest for Indrachit's Dagger ในตำนานเล่าว่า พระขรรค์ของอินทรชิต คืออาวุธต้องสาปที่แม้แต่เทวะยังไม่กล้าครอบครอง มันหายสาบสูญไปพร้อมกับร่างของเจ้าชายแห่งลงกา จนกระทั่งปัจจุบันนี้มีคนพบแผนที่นำทางไปสู่มัน ต้นเรื่องเริ่มต้นที่ห้องสมุดโบราณกลางกรุงเทพ พีทนักศึกษาปริญญาโทด้านวรรณคดี ค้นพบแผนที่โบราณ ซ่อนอยู่ในหน้าหนังสือรามเกียรติ์ฉบับหายาก
ทำไมตรานี่เหมือนตราของพระราม แล้วนี่เหมือนจะเป็นเส้นทางไปสู่เมืองลับแล
พีทเดินทางไปยังพิกัดที่ระบุในแผนที่ ป่าลึกที่ชาวบ้านเรียกว่า ดอยพญาราหู ซึ่งไม่มีในแผนที่การท่องเที่ยวใด ๆ
ที่นั่นน่ะหรือ มันมีแต่คนที่เลือดพญายักษ์ถึงจะเข้าไปได้ ระวังทำท้าทายจากท้าวเวสสุวรรณด้วยล่ะ
ภายในป่าศักดิ์สิทธิ์พีทต้องผ่านด่านทดสอบสามประการ จากเทวาและอสูร สติ ปัญญา และหัวใจ ในที่สุดเขาก็มาถึงสถานที่สุดท้ายท่ามกลางแม่น้ำใต้ดิน ที่มีพระขรรค์เรืองแสงวางอยู่บนแท่นศิลา ที่จารึกว่า ผู้ใดมีใจบริสุทธิ์เท่านั้นจึงสัมผัสได้
ข้าขอใช้พระขรรค์นี้เพื่อปกป้องความจริง ไม่ใช่ครองอำนาจ ก่อนพระขรรค์จะรวมเข้ากับร่างของพีทมีเสียงหนึ่งกระซิบ เสียงของผู้เคยถือมันมาก่อน หากเจ้าจะครองมัน จงสาบานว่าจะไม่ทำซ้ำชะตาเช่นข้า
และนั่นคือจุดเริ่มต้นของผู้สืบทอดพระขรรค์อินทรชิต เรื่องราวของพีทยังไม่จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าคุณชอบเรื่องนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องและกดกระดิ่ง เพื่อรอฟังตำนานบทต่อไป